วันนี้จะพาชม ห้องให้เช่านะคะ คนเก่าเขาย้ายออกไปเพิ่งย้ายนะคะ เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันค่ะ สำหรับ คนโสดหญิงโสดนะคะ
ดู ในห้องน้ำ ห้องน้ำ ดูสิ
สำหรับคนโสดหญิงโสดถ้ามีลูกมีครอบครัวใหญ่นี่ก็ ไม่ได้นะคะเพราะว่าโวนงเล็กค่ะ ดูข้างใน ดูข้างในอ่าฮะดูข้างใน
ดูสิมีของ
คนเก่าเขาก็ เอาไว้ เสียงอะไรไม่รู้ปิ๊บ เสียงอีแม่ก็จะแหบๆหน่อยนะคะเพราะว่า
ดูข้างใน
เป็นหวัดอยู่ นี่ที่ใส่รองเท้าว้าย ไม่ได้ทำความสะอาด ฉันใส่รองเท้า ก็เข้ามาข้างในนี่ก็จะเป็นห้องครัวเลยนะคะ ห้องครัว นี่ไฮซุง เครื่องทำความอุ่น มาวินไม่เล่นครับลูก ตู้เย็นก็มีให้นะคะ ตู้เย็นก็มีให้
เฮ้ย ตู้เย็น
ตู้เก็บของเยอะแยะเลย อันนี้ ที่เก็บของเยอะแยะเลย
เป้าไฟเปิด
โซฟา โซฟานี้จะเป็นห้องรับแขกเลยนะคะ
รู้สึกสบาย
นี่สบายสบาย อันนี้ก็โต๊ะกินอาหาร รู้สึกว่าแม่บ้านยังไม่ได้มาทำความสะอาดเลย นี่ก็จะเป็นบ้านของ เราตรงกันข้ามนี่ จะมองเห็นกันเลย
ดูสิที่แทนเพลง นี่ดูสิ
ตรงหน้าต่างก็จะเห็นสวนหน้าบ้าน
ดูสิ
ครับครับครับ หน้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องนอนนะคะ
ว้าว
นี่คนเก่าเขาก็ ทิ้งเอาไว้นะ ที่รีดผ้า เครื่องออกกำลังกาย ที่แขวนผ้า
ดูสิอะไรมีในนี้
อะไรเอาไม้แขวนผ้า ตรงนี้วิวสวย ตรงนี้วิวสวย นี่ ออกมาก็จะเห็น ต้นกุหลาบ ดอกกุหลาบ วิวจะสวย วิวหน้าบ้าน มองเห็นบ้านเจ้าของบ้าน <laughs> ติดกันเลย เอามาวินสำรวจใหญ่เลย ไปเถอะลูกปะ เสร็จแล้ว นี่เปิดหน้าต่างระบายอากาศไว้นะคะ จริงๆเนี่ย หน้าหนาวแล้วเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่เราระบายอากาศ
ดูเพชรอันนี้สิ
ครับลูก ห้องรับแขก ห้องครัวติดกันเลย สำหรับ ชายโสดหญิงโสดนะคะ โมโนอันนี้
ฉันอยากดูในนี้
ห้องเช่าตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับชายโสดหญิงโสด ปะ ออกไปเหอะ
ดูสิอันนี้สองน้ำเพชร
หืม
แล้ว
โอ้ย ลูกชายลูกลิง
ไม่ใช่เป็นลูกลิง
เออ ไม่ใช่เป็นลูกลิง โอเค
ผมเธอเป็นลูกลิง
ว้าย
เธอเป็นลูกลิง